สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูผัด เอ่อ ผัดกระเจี๊ยบใส่ไข่นะคะ ไปชมกันเลยนะคะ เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันลงไปก่อนนะคะ กระทะก็เปิดแก๊สไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันนะคะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาลทราย พริกไทยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อนกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไป วันนี้ใส่ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ผัดไข่ พอไข่เซ็ตตัวนะคะ พอไข่เซ็ตตัวแล้วก็จะใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ผัดแห้งๆนะคะ จะทำแบบแห้งๆ ไม่ต้องเติมน้ำค่ะ แล้วก็ผัดให้ไข่กับกระเจี๊ยบเข้ากันนะคะ ผัดให้กระเจี๊ยบสุกเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็มาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมกลิ่นน้ำปลานะคะ ผัดแบบแห้งๆ ให้ไข่เขาแบบมีความแบบเกรียมๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบหอมฉุยเลยนะคะ หอมกลิ่นน้ำปลาค่ะ ใส่แค่น้ำปลาก็อร่อยแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ไม่ได้ใส่ ใส่น้ำปลา ใส่พริกไทยแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ ไม่เผ็ดค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลย กระเจี๊ยบเขาก็จะมีความกรอบนะคะ ไข่นุ่มๆ กระเจี๊ยบกรอบๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ กระเจี๊ยบผัดไข่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ